ในเมืองใหญ่ที่คลาคล่ำไปด้วยผู้คน ท้องฟ้าสีเพลิง และเปลวไฟโหมกระหน่ำเอ้ย
มีเอเลี่ยนบุกมาทำลายโลก
ไฟป่าโหมกระหน่ำจากภัยพิบัติ
ไฟดับไฟเผาไร่อ้อยลุงเจิม บรรยากาศในยุคนั้นมันคล้ายกับวันสิ้นโลกจะไม่มี ฝุ่นควันคละคลุ้งปะปนไปในอากาศ ทั้งเด็กและสัตว์เลี้ยงต่างเริ่มล้มป่วยจากปัญหาทางเดินหายใจ
เอ้ย
แต่เคราะห์ซ้ำกรรมซัดในเวลาเดียวกันก็มีโรคระบาดเข้ามาฆ่าชีวิตผู้คน เชื้อไวรัสมันเข้ามากัดกินอวัยวะภายใน ผู้คนล้มตายกันละนาว
เฮ้ยน่ากลัวสุดๆ
ร้อนจ้ะ
จากปัญหาฝุ่นควันและโรคระบาดทำให้มนุษย์ในยุคนี้ใช้ชีวิตกันอย่างยากลำบากมาก พวกเขาต้องต่อสู้ดิ้นรนเอาชีวิตรอดไปให้ได้ และทันใดนั้นเอง บริษัทยักษ์ใหญ่แห่งหนึ่งก็ได้เริ่มผลิตอุปกรณ์ที่เอามาช่วยชีวิตคนในยุคนั้น มันคือเครื่องฟอกอากาศรุ่น Flow Series ที่ช่วยฟอกอากาศให้บริสุทธิ์ แถมยังมีหลอด ยู วี ซี ช่วยยับยั้งเชื้อโรคร้ายที่ฆ่าผู้คน ว้าวเจ๋งสุดๆ มีฮีโร่มาช่วยแล้ว
เนื้อเรื่องเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแล้ว
แล้วไงต่อแล้วไงต่อ
แล้วไงต่อจ๊ะ
แล้วก็เลยสอยมาเครื่องนึงเนี่ย
หา
ว่ากันโลกาวินาศที่เล่ามาหมายถึงเรื่องนี้เหรอจ๊ะ
ไม่ใช่หนังฮีโร่ฟอร์มยักษ์หรอกเหรอ
เรื่องจริง เพราะชีวิตจริงมันยิ่งกว่าหนังฮอลลีวูด ทุกวันนี้นอกจากปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ปัญหาควันไฟจากการเผาไร่อ้อยเผาขยะเผาป่าแล้ว ยังมีปัญหาโรคระบาดที่ลุกลามใหญ่โตมากขึ้นทุกที เพราะฉะนั้นแล้ว Electrolux
อิเล็กโทรลักซ์
แบรนด์นี้ที่ดังๆใช่ปะ
ได้ยินบ่อยมากเลย
ก็แง่แหละเพราะเขาเป็นแบรนด์พรีเมียมจากสวีเดนที่อยู่คู่ครอบครัวไทยมานานแสนนานแล้วนี่นา
เพราะฉะนั้นแล้ว Electrolux จึงตั้งอกตั้งใจผลิตเครื่องฟอกอากาศรุ่นใหม่ล่าสุดที่ไม่เหมือนใคร
ไม่เหมือนยังไง
เครื่องอื่นเขาแค่ฟอกอากาศ
อ่ะฮะแล้วเครื่องนี้
เครื่องนี้ฟอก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 
เดี๋ยวนี่เครื่องฟอกอากาศหรืออาวุธสงครามเนี่ย
เพราะเครื่องฟอกอากาศ Electrolux รุ่น โฟร์ เอ โฟร์ มาพร้อมกับการกรองอากาศเต็มประสิทธิภาพถึง ห้า ขั้นตอน พร้อมหลอด ยู วี ซี ที่ช่วยยับยั้งเชื้อไวรัสและแบคทีเรียได้อย่างมีประสิทธิภาพ จึงช่วยฟอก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 
พอ
ฟอกอากาศให้บริสุทธิ์ที่สุดก่อนถึงรูจมูกคน ใช้แผ่นกรองอากาศเฮป้า สิบสาม มีประสิทธิภาพดักจับฝุ่นได้เล็กถึง พี เอ็ม หนึ่งจุดศูนย์ เลยทีเดียว พร้อมกำจัดเชื้อแบคทีเรียได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ช่วยให้คุณปลอดภัยจากทั้งฝุ่นละอองและเชื้อโรค และมีตัวกรองอย่าง Activated Carbon ช่วยลดกลิ่นไม่พึงประสงค์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกทั้งยังสามารถดักจับขนของพี่เซาได้ด้วยนะอุ้ยสำหรับบ้านไหนมีสัตว์เลี้ยงแล้วกังวลเรื่องภูมิแพ้
โหไหนมาดูซิ
และนี่คือโฉมภายนอกของเจ้า Flow เอ โฟร์ ขนาดไม่ใหญ่เกินไป แแต่ทรงพลังใช้งานได้กับห้องขนาด ห้าสิบ ตารางเมตรเลยทีเดียว สามารถสร้างอากาศหมุนเวียนภายในห้องได้ทั่วถึง โดยชุดกรองแนวตั้ง สามร้อยหกสิบ องศา ทำความสะอาดอากาศได้เต็มพลัง มีเซ็นเซอร์ตรวจจับคุณภาพอากาศแบบเรียลไทม์ สามารถเปิดเครื่องให้ดูที่หน้าจอ แอล อี ดี ตัวเครื่องจะวัดค่าฝุ่นในห้อง และแสดงค่าเป็นตัวเลข และปรับแรงลมอัตโนมัติได้ถึง เก้า ระดับ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องการปรับตั้งค่าอีกต่อไป หน้าจอ แอล อี ดี และการควบคุมด้วยระบบสัมผัสกดใช้งานง่ายมาก มีไฟแจ้งเตือนเพื่อเปลี่ยนแผ่นกรอง มีปุ่มชายล็อก ป้องกันอันตรายจากการใช้งานของเด็ก และสะดวกสุดๆ ตรงที่ปรับ auto mode หรือ sleep mode ได้ด้วย ตัวเครื่องทำงานเต็มพลัง แต่เงียบสุดๆ ไม่รบกวนคุณภาพการนอนหลับ ว้าว เอาล่ะ เปิดเครื่องตรงนี้ ดูค่าฝุ่นปัจจุบันนะ
สบายสุดๆ
รู้สึกถึงอากาศบริสุทธิ์ อ้าว ไฟดับเครื่องยังไม่ทำงานเลย
อ่ะอ้าว
หยอกหยอกสดชื่นไหมอ่ะ ดูซิค่าฝุ่นตอนนี้เหลือแค่สองแล้วนะ
ดีจริงๆเลยแบบเนี้ยทั้งเจ้านายและสัตว์เลี้ยงก็ปลอดภัยจากฝุ่นควันฝุ่นละอองมลภาวะทางอากาศและเชื้อโรคและละสิ
ใช่ แต่ว่าเพื่อความชัวร์อากาศสะอาดแล้วพื้นห้องต่างๆ และพวกโซฟาที่นอนเราก็ต้องสะอาดด้วย ก็ขนเราเยอะสักขนาดนี้ ไม่เลย เครื่องดูดฝุ่นไร้สายชนิดด้ามจับแบบ ทู in วัน Grab and Go รุ่นใหม่ พี คิว ไนน์ พี ช่วยดูดฝุ่นตามพื้นผิวต่างๆ ได้อย่างหมดจด ด้วยนวัตกรรมการดูดที่ออกแบบมาให้คงกำลังดูดสม่ำเสมอ ด้วยพลังดูดแบบไซโคลน สะอาดทุกซอกทุกมุม
ว้าว ดีไซน์โดดเด่นสวยงามเข้ากับบ้านของคนรุ่นใหม่
ใช้งานง่าย สะดวก แค่คลิกทีเดียวก็ใช้ได้เลย ไม่ต้องกดค้างให้เมื่อยมือ กดทีเดียวใช้งานได้นาน ที่สำคัญตั้งวางที่ไหนก็ได้ ไม่ต้องพิงกับผนังหรือคอยจับตลอดเวลา ไม่ต้องห่วงซอกร่อง ดูดขึ้นหมด ระบบกรองก็ ห้า ขั้นตอน ดูดได้แม้ขนาดเล็ก ศูนย์จุดสาม ไมครอน ใช้งานได้หลากหลายเลยคือ แบบดูดพื้น พรม หรือดูดแบบมือถือ ดูดโต๊ะก็ได้ จะใต้โต๊ะ ใต้โซฟาก็เข้าถึงได้นะ พร้อมไฟ แอล อี ดี มองเห็นฝุ่นได้ดียิ่งขึ้น ที่เด็ดเลย หัวดูดไล่ฝุ่นที่นอนเบดโปรดีไซน์ใหม่ หัวแปรงกว้างขึ้น และที่สำคัญด้วยหลอด ยู วี ซี สามารถยับยั้งเชื้อโรคและไวรัสได้อย่างมีประสิทธิภาพ คุ้มค่าสุดๆ
อ้าว นี่มัน double ความสะอาดความปลอดภัย
และ double ความสบายอีกด้วย
ดีจังเลยจ้ะ มี Electrolux แบบนี้ก็วางใจได้เลย ทั้งเจ้าของและสัตว์เลี้ยงเลยนะจ๊ะ
ใครเจ้าของ
ก็เราไงจ๊ะ
แล้วใครทาส
โน่นแน่
แรงนะจ๊ะ
พี่หยอกแรงไปเหรอขอโทษ
เครื่องฟอกอากาศฟอกได้ประสิทธิภาพแรงสูงจริงๆจ้ะ
ใช่สวนทางกับเสียงที่เบามาก
สบายจังเลย นอนก่อนนะ ฝันดีฮะ
ฝันดีจ้ะ ฝันดีค่ะ